เศรษฐีสุดประหยัดดำรงชีวิตด้วยการกินอาหารแมว เอมี่ อลิซาเบธ วัย 50 ปี นักเขียนชื่อดังจากลาสเวกัส เศรษฐีที่มีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารมากกว่า 3.5 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 159 ล้านบาท ที่ต่อให้ใช้ทั้งชีวิตก็คงจะใช้ไม่หมด แต่เธอก็เลือกที่จะยังชีพของเธอด้วยการกินอาหารแมวประทังชีวิตในแต่ละวัน โดยอลิซาเบธเล่าว่าเมื่อตอนเด็กๆ เธอต้องเจอกับความยากลำบากมากมาย ไม่มีแม้กระทั่งที่อยู่ แต่จู่ๆชีวิตของเธอก็พลิกผัน เธอได้กลายเป็นมหาเศรษฐีที่สามารถสร้างตัวเองได้ จากการทำอสังหาริมทรัพย์และการลงทุน เธอจึงพยายามที่จะประหยัดที่สุดในชีวิต โดยเธอพยายามไม่ให้มีรายจ่ายประจำเดือนเกินงบที่เธอตั้งไว้ นั่นก็คือ 1,000 ดอลลาร์ต่อเดือน หรือประมาณ 30,000 บาท เธอได้เล่าให้ฟังต่อว่าเวลาที่เธอจะใช้เครื่องทำน้ำอุ่น เธอจะเปิดมันเพียง 22 นาทีเท่านั้น เพื่อให้เครื่องร้อนเพียงพอที่จะอาบน้ำได้ และภายในบ้านของเธอยังมีฟองน้ำและมีดแค่อย่างละอันเท่านั้น และเมื่อพูดถึงอาหารการกินในการดำรงชีวิตของเธอ ต้องบอกเลยว่าใครที่ได้ฟังแล้วก็ต้องอึ้งกันเป็นแถว เมื่อเธอเลือกที่จะกินอาหารแมวประทังชีวิตในแต่ละวัน ซึ่งเธอบอกว่าการทำแบบนี้สามารถช่วยประหยัดเงินเธอได้ถึง 200,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2 ล้านบาทเลยก็ว่าได้ โดยเธอได้กล่าวทิ้งท้ายต่อว่า เมื่อเธอใช้ชีวิตที่ประหยัดสุดๆแบบนี้ ผู้คนที่เห็นหรือรู้เรื่องนี้ก็กลับมองว่าเธอน่ารำคาญ แต่เธอก็เลือกที่จะไม่สนใจ และขอใช้ชีวิตที่ประหยัดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็พอ